จะยังจำกันได้นะคะสำหรับคดีของป้าบัวผันที่กลายเป็นคำถามในสังคมถึงความรุนแรงที่เด็กและเยาวชนก่อคดีอาชญากรรมจะมีโทษมากน้อยแค่ไหนและจะมีโทษไปถึงผู้ปกครองหรือไม่นะคะล่าสุดค่ะศาลได้มีคำสั่งปรับผู้ปกครองของเด็กทั้งห้าคนแล้วนะคะคนละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทฐานปล่อยปละละเลยซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ผู้ปกครองต้องรับโทษในทางคดีในลักษณะแบบนี้ค่ะ เช้าเมื่อวานนี้นะคะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระแก้วตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วได้นัดอ่านคำพิพากษาตัดสินคดีผู้ปกครองของกลุ่มเยาวชนห้าคนที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมป้าบัวผันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิตที่จังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งนับเป็นคดีแรกของประเทศไทยที่ผู้ปกครองถูกดำเนินคดีในทางตรงในความผิดฐานปล่อยปละละเลยบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรค่ะส่วนกรณีของนายปัญญาหรือว่าลุงเปียกที่ถูกตำรวจสภ.อรัญญประเทศทำร้ายเพื่อให้รับสารภาพในคดีจากการเสียชีวิตของป้าบัวผันซึ่งพฤติกรรมของตำรวจก็เข้าข่ายความผิดพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานการทำให้บุคคลสูญหายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาอัยการและกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ก็ได้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปหลายปากและคดีก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะโดยเฉพาะคำให้การของนายปัญญาที่ยืนยันว่า คนที่กระทำต่อตัวเองบอกได้ว่ามีใครบ้างพร้อมกับชี้รูปถ่ายและให้การว่าใครทำอะไรบ้างรวมไปถึงจดจำเรื่องราวของวันดังกล่าวได้ทั้งหมดด้วยซึ่งคดีนี้สำนวนก็อยู่ในชั้นอัยการนะคะและถ้าลองมาดูความผิดค่ะคุณผู้ชมในทางอาญาปอมาตรา เจ็ดสิบสี่ กำหนดไว้ว่าเด็กอายุไม่เกินสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีถ้ากระทำอันกฎหมายบัญญัติว่าผิดแล้วเด็กคนนั้นก็ไม่ต้องรับโทษนะคะแต่ในศาลเองก็มีอำนาจที่จะดำเนินการอย่างเช่นว่ากล่าวตักเตือนเด็กคนนั้นหรือปล่อยตัวไปหรือถ้าศาลเห็นสมควรว่าควรจะเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือบุคคลที่ เด็กนั้นอาศัยอยู่ด้วยมาตักเตือนก็ทำได้เหมือนกันส่วนในทางแพ่งค่ะ ตามปปพมาตรา สี่สองเก้า บุคคลใดที่เป็นเยาวชนหรือวิกลจริต ผู้ปกครองหรือว่าผู้อนุบาลต้องรับผิดชอบร่วมด้วยเว้นแต่ว่าจะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลอยู่แล้วดังนั้นหมายความว่าแม้พ่อแม่จะไม่ได้กระทำผิดในทางอาญาแต่ความผิดในทางแพ่งพ่อแม่ต้องรับผิดชอบร่วมกับเด็กด้วยนะคะ ส่วนที่บอกว่านี่เป็นคดีแรกที่ผู้ปกครองรับผิดร่วม เพราะเป็นโทษปรับในทางแพ่งโดยตรงซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะคุณผู้ชมอย่างก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีกรณีการปรับทางอ้อมอย่างเช่นคดีเด็กแว้นซิ่งที่พระสมุทรเจดีย์คดีนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองคนนะคะยึดรถไปสี่สิบเก้าคันโดยตำรวจก็สั่งฟ้องผู้ต้องหาไปยี่สิบสองคนในความผิดขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยศาลพิพากษาจำคุกสามเดือนแต่ให้รอลงอาญาสองปีพร้อมกับมีคำสั่งปรับคนละ หนึ่งหมื่น บาทและริบรถจักรยานยนต์ของกลางทุกคนรวมเป็นยี่สิบสองคันด้วยกันซึ่งกรณีนี้แหละค่ะผู้ปกครองเองก็ต้องรับผิดชอบในทางอ้อมก็คือการริบรถผู้ปกครองเองก็ต้องรับผิดชอบมูลค่าของรถซึ่งก็แน่นอนว่าแพงกว่าค่าปรับด้วยในบางกรณีซึ่งก็เป็นแนวทางการลงโทษทางอ้อมที่ประเทศไทยนั้นเคยใช้กันมาอยู่แล้วค่ะการเรียกพ่อแม่มาตักเตือนกล่าวโทษแบบนี้นะคะในมุมมองของคุณวัลลภตังคณานุรักษ์นะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการการพัฒนาสังคมเขามองว่านี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะของการเรียกเก็บเงินในทางการแพ่งกับผู้ปกครองซึ่งถือว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะแต่การปรับจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโทษรวมถึงเศรษฐสถานะของผู้ปกครองด้วยเหมือนกันในขณะที่การป้องกันความรุนแรงจะไปเน้นที่การเพิ่มโทษอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอน่าจะต้องมีมาตรการอื่นมีกลไกอื่นเพิ่มขึ้นมามากกว่าแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยค่ะ
ปฏิบัติครั้งแรกที่เรียกเป็นตัวเงินต่อผู้ปกครอง แต่ก่อนหน้านั้นศาลก็มีการเรียกมาตักมาเตือน หรือไม่ก็ริบริบทรัพย์ของเด็กเสียเช่นก็มีเด็กขับรถไฟซิ่งศาลริบ รถเอาไว้พ่อแม่ก็ต้องไปจ่ายค่าดาวรถต่อก็มีมูลค่าแพงกว่าอันนี้นะ ห้าพัน นะครับแต่คราวนี้ศาลจะเรียกโดยตรงกับผู้ปกครองในกรณีถึงว่าไม่ดูแลรับผิดชอบเด็กนะครับอันนี้ถือเป็นการใช้กฎหมายใช้ตัวบท ที่ชัดเจนขึ้นอีกระดับหนึ่งครับถ้าเราดูจากสถิติของเด็กที่ทำความผิดเนี่ย ซึ่งอันดับแรกก็เป็นเรื่องยาเสพติดอันดับสองเรื่องทรัพย์สินอันดับสามเรื่องการใช้ความรุนแรงในการทำร้ายร่างกายกันอันดับสี่ก็คือการมีอาวุธซื้อหาอาวุธรุนแรงพกพาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามูลเหตุเกิดขึ้นมาจากเด็กเรียนรู้ จากกระบวนการใช้ความรุนแรงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แต่ถ้าจะมองเฉพาะ ว่าเด็กทำผิดแล้วจะเอาโทษเขาอย่างไรซึ่งสังคมก็ต้องการความสะใจว่าลงโทษแค่นี้ไม่หลาบจำเราต้องสื่อให้ชัดว่าหนึ่งไม่ใช่เด็กไม่ติดคุกเด็กติดคุก แต่สิ่งที่เด็กติดเนี่ยเขาไม่เรียกว่าคุกเขาเรียกสถานพินิจหรือสถานฝึกซึ่งเรียกชื่อให้ต่างจากผู้ใหญ่แต่ก็ถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพเหมือนกันกับผู้ใหญ่ทุกประการ แต่ถ้าสังคมยังเห็นว่าแค่นี้ ไม่สามารถจะเยียวยาให้เขาเป็นคนดีคืนสู่สังคมได้ ถ้าถ้าอยากจะให้มันหนักขึ้นผมก็เสนอทางออกไปแล้วว่ากฎหมายก็แก้แค่ประโยคเดียว ว่าต่อกรณีเด็กที่กระทำความผิดขั้นอุกฉกรรจ์ร้ายแรงเกินกว่าวัยของเด็กจะกระทำได้ นะฮะ ก็ให้เพิ่มองค์ประกอบบุคคล ในทางสหวิชาชีพมาร่วมกับพิจารณาว่าจะเพิ่มโทษมากกว่าเดิม เป็นเท่าไหร่ประการใดอย่างไร
นั่นคือปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็โทษที่ปรากฏออกมาก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีที่ผู้ปกครองนั้นจะต้องร่วมรับผิดด้วยค่ะคุณผู้ชม